ผู้สร้างซึ่งเป็นมีประสบการณ์มาเดี๋ยวนี้ขายยางไปได้แล้วนะครับเปิดมาเป็นช่วยเป็นวิทยากรให้เรานะครับผมขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ว่าผมว่าผม ได้สนับสนุนอยากให้ การฝึกอบรมมานี่เป็นอย่างดีท่านผอ.จรุณีเป็นก็เลยแบบตะกี้นี่ค่อนข้างจะซีเรียสหน่อยตื่นเต้นหน่อยแต่ผมอยากให้ เวลาฝึกอบรมกันเนี่ยนะครับได้ สบายใจครับสร้างบรรยากาศคือเป็น ที่ มีความ สนุกสนานนะครับในขณะเดียวกันคือได้รับวิทยาการได้รับสาระเป็นอย่างดีนะครับซึ่งนายอำเภอได้นำมา ทำทำในวันนี้นะครับผมก็ขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูงและขอ ขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเชียงม่วนด้วยนะครับดังนั้นตะกี้นี่ผมตั้งใจแล้วนะครับว่าว่าจะ กราบสวัสดีครับนายอำเภอเสร็จแล้วก็ท่านผอ.จารุณีเสร็จแล้วก็จะไล่เลียงไว้นะครับตั้งแต่นายกสิทธิ์ตั้งแต่ ตีพิธีกร กิตติมศักดิ์นะครับนายกทั้งสามนายกทั้งสี่นายกแล้วก็มีอย่างต่างๆแต่ว่าผมต้องอู้เลยตะกี้นายอำเภออู้หมดแล้วก็เป็นสิ่งที่เปิดทำมาอีกผมว่าอันนี้ครับเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมผมว่าถ้าทำงานนะครับนายอำเภอคนเดียวก็ทำมันจะได้ถ้าผมมีหัวหน้าส่วนราชการมาร่วมตัวอย่างนี้นะครับนี่ตั้งแต่ผมเป็นสสมาผมบอกพ่อพี่น้องตรงๆเลยนะครับถึงแม้อำเภอเชียงม่วนจะเป็นน้อยผมก็เคยไปประชุมที่ มาประชุมรวมหมดหัวหน้าส่วนราชการทุกคนมาหมดนะครับ แต่ตั้งแต่เนี่ยผมก็ต้องผมก็ต้องเอ่ยชื่อครับกับผู้จักหน้าจักตากันนัดเจ้าหน้าที่ปกครองส่วนท้องที่มาทุกคนผู้ปกครองส่วนท้องถิ่นนักการเมืองท้องถิ่นมาทุกคนกำนันผู้ใหญ่บ้านมาทุกคนและพ่อแม่พี่น้อง ที่ให้ความสนใจก็ได้เข้ามาร่วมนะครับ แต่ดังนั้นผมก็ขอถือโอกาสนี้กราบสวัสดีครับ ทุกๆท่านนะครับผมต้องเอ่ยชื่อแล้วเพราะว่าเป็นการผมอยากให้คืออำเภออื่นเนี่ยอย่างนี้ห้องนะครับเวลาท่านนายอำเภอ เวลามีงานของอำเภอปั๊บเนี่ยหัวหน้าส่วนราชการมาหมดนะครับมี ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับมีกรมอุทยานป่าไม้ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้อู้กันในหลายเรื่องในส่วนของการพัฒนาอำเภอเชียงม่วนเราเพราะว่า ผมบอกเกินเกินไว้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดผมไปนอกชาวอำเภอเชียงม่วน ในระยะ แหมห้าปีต่อไปเนี่ยนะครับแหมห้าปีต่อไปข้างหน้าเนี่ย ผมไปน้องได้ จะได้ หับงบประมาณและการก่อสร้าง ที่ใหญ่สุด ตั้งแต่จังหวัดพะเยามีเป็นจังหวัดขึ้นมานะครับแล้วก็สิ่งก่อสร้างอันนี้ที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดเนี่ยเป็นสิ่งก่อสร้างที่มี ผลประโยชน์ ผลกระทบกับวิถีชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประเทศไทยตั้งแต่จังหวัดพะเยาลงไปจนถึง แม่น้ำเจ้าพระยาจนถึงสมุทรปราการลงไปที่กรุงเทพฯนะครับถ้าผมพูดอย่างนี้นี่พ่อแม่พี่น้องก็คงรู้แล้วว่าผมจะอู้เรื่องอย่างนะครับซึ่งจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกรมอุทยานแห่งชาติเกี่ยวข้องกับ กรมป่าไม้ครับอันนั้นก็คือถ้าพ่อแม่พี่น้องยังขึ้นมาถึงเนี่ยกับอ่างน้ำปี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องคงจำได้นะครับปีสามเก้าผมเป็นสสปีแรกเขาลงไปเดินกันนะครับขึ้นไปบนดอยลงไปถึงห้วยข้างลุ่ม ปีนั้นนะเขาก็เริ่มทำมานี่ครับแถมสามปีนี่ก็จะครบ สามปีแล้วครับแต่วันนี้เนี่ยมันมีมรรคมีผลออกมาแล้วที่ว่าพี่น้องได้ร่วมกันสร้างร่วมกัน สนับสนุนส่งเสริมนะครับแล้วก็ มองพอถึงอนาคตที่จะเป็น สิ่งก่อสร้างที่ทำประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องถึงแม้ว่ารุ่นเขาเนี่ย นะครับกว่าจะสำเร็จมาเนี่ย วันใดที่อ่างน้ำปี้เกิดขึ้นมาน้ำไหลล่องล่างพิษกระแสไฟฟ้าอะไรเนี่ยเป็นประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องเนี่ย บางคนอาจจะไปอยู่แล้วนะครับแต่เขาถือว่าเขาทำเพื่อกับลูกกับหลานเขาทำเพื่ออนาคตของอำเภอเชียงม่วนทำเพื่ออนาคตของจังหวัดพะเยาทำเพื่ออนาคตของชาติของเขานะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้บอกกับพี่น้องตลอดเวลานะครับ ทุกทุกท่านที่นั่งที่นี่บอกว่าจะเป็น ผู้บริหารเทศบาลผู้บริหารตำบลหรือว่า นักปกครองส่วนท้องถิ่นท้องที่พ่อแม่พี่น้องทุกครั้งนะครับตั้งแต่ ปีสามเก้าที่ผมเป็นสสมานี่นะครับผมมาบอกพ่อแม่พี่น้องมาหาพ่อแม่พี่น้องอู้พ่อแม่พี่น้องเนี่ย ผมบอกแล้วว่าในชีวิตการเป็นนักการเมืองของผมเนี่ย มีสองอย่าง ที่ผมอยากได้ทำที่สุดนะครับแล้วก็พยายามจะทำคือ ได้บรรลุผลตามที่ผมได้มุ่งหวังไว้พร้อมกับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอดอยคำใต้ก็มีเออชาวอำเภอดอยคำใต้อำเภอปงอำเภอเชียงม่วนแล้วก็อำเภอภูกำยาวก็คือสองเรื่องใหญ่ๆคือหนึ่งเรื่องการศึกษาสองเรื่องการสาธารณสุข เพราะว่าอย่างครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย <coughs> มันเป็นสิ่งที่ไกลตัว มันเป็นสิ่งที่มีความยุ่งยากสลับซับซ้อนที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนในประเทศไทยของเราโดยเฉพาะในเขตเลือกตั้งที่สามของเราเนี่ยจะมีโอกาส ทัดเทียมกันเท่าเทียมกันจะเข้าหาถึงแหล่งการศึกษาที่มีคุณภาพแหล่งการศึกษาที่จะประสิทธิ์ประสาทวิทยา วิทยายุทธหรือว่าวิชาความรู้ให้กับอนาคตของของจังหวัดพะเยาของเรา ในขณะเดียวกันทางด้านสาธารณสุขก็เหมือนกันนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนี่ย นะครับผมมีโอกาสเท่ากัน นะครับ บางคนเนี่ยมีเงินไปหาหมอ ที่โรงพยาบาลเอกชนได้บางคนผมมี ผมมีสตางค์เป็นคนทุกคนยากก็บ่สามารถที่จะไปหา หมอที่จะต้องจ่ายแพงๆได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดขึ้นมาสอดคล้องกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยนายกทักษิณนะครับตั้งแต่ปี สี่สี่มาแล้วครับ ดังนั้น จึงเกิดมีนโยบายที่พ่อแม่พี่น้องชื่นชอบนะครับเรื่องการศึกษาผมได้ทำสำเร็จแล้วนะครับเพราะว่าผมอู้มาตลอดครับสิ่งที่ผมภูมิใจสุดอย่างผมได้เสนอพระราชบัญญัติจัดตั้งมหาวิทยาลัยพะเยานะครับแล้วก็เขาจะมี คณะแพทยศาสตร์พ่อแม่พี่น้องลองคิดพอแล้วครับว่า แต่ว่าหน้าลูกหลานพ่อแม่พี่น้องเรียนสื่อเก่งเป็นหมอ นะครับ เขาจะมีโรงพยาบาลเริ่มต้นแล้วนี่จะได้พูดกันเรื่องอุทยานพูดเรื่องป่าไม้ เขาได้งบประมาณมาสองปีแล้วปีห้าสี่ห้าห้า เกือบเจ็ดร้อยล้านแล้วอยู่ในมือขนาดนี้รอปีห้าหกนี่ยังติดเรื่องตีดินอยู่เขาก็จะสร้างโรงพยาบาลที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาเริ่มต้นสี่ร้อยแปดสิบเตียง ในที่สุด จะเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่รองจากสวนดอกเชียงใหม่นะครับแปดร้อยเตียง พอไปนอกลองคิดก่อนครับมี ที่เชียงใหม่นะครับมาพะเยาเลยสิ่งพะเยาเขาให้เป็นอำเภอเป็นจังหวัดน้อยๆนะครับท้ายๆของทั้งแปดจังหวัดเลยเขาชนะก็มีแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ เมืองน่านนี่เขายังได้รับการพัฒนาได้รับการบูรณาการเพราะว่าเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเป็นจังหวัดชายแดนความใจใส่หรือความอย่างต่างๆเหล่านี้เนี่ย ได้รับการดูแลจากรัฐบาลกลาง นะครับแต่พะเยาของเขาเนี่ยเพิ่งแยกออกมาจากแยกออกมาจากจังหวัดเชียงรายเนี่ยแล้วโอกาสต่างๆนี่เขาก็บ่ได้เพราะอย่างครับปีสามเก้าเนี่ย ปีสามเก้าปีสี่ศูนย์นะครับ พอไปน้องหันซีเลนที่พอไปน้องวิ่งอยู่ที่ดอกใต้หนึ่งวันเนี่ยครับที่ผ่านไปดอกใต้อันนั้นผมขึ้น ครับ ผมเป็นสสปุ๊บผมขึ้นเรื่องแรกเลยเพราะว่าทุกครั้งนี่พอผมเป็นสสแล้วสมัยก่อนนี่ดอกคำใต้มีถนนอยู่เส้นเดียวครับมาแรงมาเนี่ยรถสมบัติทัวร์การรถเอราวัณทัวร์ก็อย่างเนี้ยพอมาจอดท่านคนนี่แบบ จอดขวางถนนมันแบบปิดถนนหมดละรถกระจนกันอย่างกันตะโกนขึ้น กับนายอำเภอเนี่ยครับนายอำเภอเอ่อตอนนี้มันเป็นเคยของผมนายอำเภอสานิตตอนนั้นเป็นนายอำเภอผมเอามาจาก เอ่อเจิญท่านจากบึงโขงหลง อำเภอ หนึ่งในจังหวัดหนองคายมาเป็นนายอำเภอที่ดอกคำใต้ไปกำหนังสือวัดกันเลยนะครับกำเจียกไม่เจียก สายวัดวัดกันเลยนะครับแล้วไปขอมาเนี่ยครับอันนั้นนะครับเป็นสิ่งแรกซีรีเลนซีแรกเลยที่ตั้งในเขตตั้งในอำเภอของเราเนี่ยได้นะครับเสร็จแล้วก็ กับผมก็คิดมาว่าเออถ้าเกิดว่าถ้าได้สิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ก็จะได้สบายดังนั้นนะพ่อแม่พี่น้องอาจจะหันครับว่า ผมเนี่ย เวลาจะทำหน้าที่การงานทางด้านสสเนี่ย ผมขึ้นจะทำมาอย่างเนี่ยครับ ผมต้องคอไกลๆนะครับสร้างความฝันนะครับบางคนก็คิดว่าโอ้ มันไก่สส เอาเรื่อง เรื่องปากเรื่องต้องเขาก่อนก็ ใจครับอันนั้นถูกต้องครับ สิ่งแรกเขาต้องเอาเรื่องปากเรื่องต้องเขาก่อนแต่ว่าผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยทำอย่างนะครับคิดไปไกลๆนะครับ คิดไกลๆคิดยาวๆนะครับถึงแม้มันจะเป็นความฝันเนี่ยความฝันนั้นเป็นความจริง นะครับเนี่ยความฝันเป็นความจริงใครจะคิดได้ครับว่า ยางพาราสมัยก่อนผมเป็นสสประชาธิปัตย์ นะครับนายกชวนเป็นหัวหน้าพรรคนะครับปีแรก รัฐมนตรีเกษตรทุกคนจากประชาธิปัตย์หมด ยางพารา นะครับกิโลสิบหกบาทสิบห้าบาทสิบเจ็ดบาท เดี๋ยวกับสกย เอาคนมาประท้วงที่ทำเนียบนะครับเดี๋ยวกับเผา โกดังเก็บยางที่สงขลาห้อง ต้องเอาเงินไปฮื้อสกยห้องรัฐบาลต้องไปสนับสนุนห้องเป็นไปอย่างทุกปี เขาไม่ได้สนใจเรื่องนี้เพราะว่าเขามีพื้นทางนี้นะครับก็เนื่องจากที่เปิด